จากตอนที่แล้วมาเราได้นำเสนอวิธีการป้องกันและเตรียมพร้อมรับมืออุทกภัยในครั้งต่อไปกันไปแล้ว แต่สิ่งที่ควรคิดควบคู่พร้อมกับการป้องกันก็คือ มาตรการช่วยเหลือและเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติ เพราะไม่ว่าอย่างไรเราก็ไม่มีทางหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะมาดูกันนะครับว่ามาตรการการช่วยเหลือหลักๆของรัฐบาลไทยในเหตุการณ์มหาอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีอะไรบ้าง ซึ่งหลักๆนั้นมีการจัดตั้งกองทุนส่งเสริมการประกันภัยพิบัติ และแผนการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยที่แบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ เช่น ประชาชนทั่วไปได้รับการชดเชยความเสียหาย ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ได้ค่าซ่อมแซมบ้าน สองถึงสามหมื่น บาท ได้ค่าจัดงานศพ สองหมื่นห้าพัน บาท ได้ผ่อนผันชำระค่าไฟ มีการยกเว้นภาษีเงินได้ และอื่นๆ เกษตรกรได้รับความช่วยเหลือ เช่น ข้าว ไร่ละ สองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท พืชไร่ ไร่ละ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พืชสวน ไร่ละ ห้าพันเก้าสิบแปด บาท และอื่นๆ ผู้ใช้แรงงานจะได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน ได้รับการช่วยเหลือด้านสินเชื่อ ได้รับการฝึกอบรมอาชีพ และอื่นๆ ผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการรายย่อย หรือ เอส เอ็ม อี ได้รับการช่วยเหลือด้านการเงิน ภาษี ลดภาระค่าสาธารณูปโภค สาธารณูปการ และอื่นๆ แม้เราจะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือประชาชน กรณีเกิดภัยพิบัติหลายฉบับ แต่ก็ไม่สามารถครอบคลุมความเสียหายที่ประชาชนได้รับทั้งหมด ถ้าดูตามหลักสิทธิพื้นฐานของปัจเจกชนที่ควรได้รับความคุ้มครองจากรัฐ ในสถานการณ์ภัยธรรมชาติ ก็ถือว่าบ้านเราได้ให้ความช่วยเหลือได้ดีระดับหนึ่ง แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องความไม่ชัดเจนของหลักเกณฑ์ และความเหลื่อมล้ำอยู่บ้าง นอกจากนี้สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงถึงคือ แหล่งรายได้เพื่อการช่วยเหลือเยียวยา เพราะสถานการณ์ภัยธรรมชาติที่รุนแรงและถี่มากขึ้น ภาครัฐก็เลยมีภาระต้องจัดหางบประมาณ เพื่อช่วยเหลือชดเชยเยียวยา ประชาชนผู้ประสบภัยเป็นจำนวนมาก รัฐจึงควรมีมาตรการอื่นในการจัดสรรเงินทุน หรือบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นโดยที่ภาครัฐยังเป็นเจ้าภาพหลัก เช่น การบริจาค สวัสดิการจากหน่วยงานที่เราทำงาน สวัสดิการชุมชน กองทุนชุมชน การชดเชยผ่านระบบประกันสังคม กองทุนภัยพิบัติ หรือจะไปใช้ระบบประกันภัย เช่น การประกันภัยพืชผล การประกันภัยบุคคล ลองมาดูประเทศอื่นๆกันดีกว่าครับ ว่าเขามีมาตรการอะไรอีก ในปี สองพันสอง ประเทศเยอรมันประสบกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ รัฐบาลเยอรมันจึงออกกฎหมายเร่งด่วนพิเศษที่มีชื่อว่า Flood Victim Solidarity Law อันเป็นมาตรการทางภาษีเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการฟื้นฟูและเยียวยา โดยมีสาระสำคัญคือเลื่อนแผนการลดภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา จากเดิมที่จะลดในปี สองพันสาม ออกไปเป็น สองพันสี่ และเพิ่มภาษีเงินได้นิติบุคคลในปี สองพันสาม จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดพัน ล้านยูโร โดยนำเงินไปใช้ฟื้นฟูและเยียวยาด้านต่างๆ เช่น การจ่ายเงินชดเชยให้ประชาชนและธุรกิจที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม แต่ไม่ได้รับความคุ้มครองจากประกัน หรือการชดเชยอื่นๆ และการซ่อมแซมสาธารณูปโภคพื้นฐานของรัฐ ในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ประเทศออสเตรเลียประสบกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่รัฐควีนส์แลนด์ รัฐบาลจึงใช้มาตรการ Temporary Flood and Cyclone Reconstruction Levy ซึ่งเป็นการจัดเก็บภาษีเป็นการชั่วคราว เพื่อลดภาระของรัฐในการฟื้นฟูเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยเก็บภาษีจากฐานเงินได้บุคคลธรรมดา โดยรัฐกำหนดให้จัดเก็บภาษีอัตราก้าวหน้ากับทุกคนที่มีรายได้มากกว่า ห้าหมื่น เหรียญออสเตรเลีย โดยมีเงื่อนไขสำคัญคือ รัฐจะงดเว้นการเก็บภาษีดังกล่าวกับบุคคลที่ประสบภัย ซึ่งรัฐมีรายรับเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญออสเตรเลีย หรือคิดเป็นร้อยละสามสิบเจ็ด ของงบประมาณที่รัฐบาลใช้ในการฟื้นฟูและเยียวยาอุทกภัยในครั้งนี้ทั้งหมด แม้ออสเตรเลียและเยอรมันจะมีการออกแบบระบบชดเชยภัยพิบัติให้กับประชาชนที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทั้งสองประเทศมีเหมือนกัน คือการยึดหลักเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขของผู้คนในสังคม ในการออกแบบระบบชดเชยที่เป็นธรรมให้กับพลเมืองของตน ประเทศไทยจึงควรนำแนวทางของต่างประเทศมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสภาพปัจจุบัน และสิ่งสำคัญที่รัฐควรทำคือการให้ความรู้เรื่องสิทธิพื้นฐานที่ประชาชนควรได้รับการคุ้มครองยามเกิดภัยพิบัติ เช่น จะไปรับความช่วยเหลือได้ที่ไหน ได้เท่าไหร่ ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือเหล่านั้น ก็มาจากภาษีของพวกเราทุกคน ซึ่งถ้าทำสิ่งเหล่านี้ได้ โดยยึดหลักการเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุข ก็จะช่วยลดความสับสน ความกังวลใจ และความขัดแย้งที่เกิดขึ้นลงได้อย่างมาก